สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี พลังเงียบทุกๆคนค่ะ พี่น้อง โอ้ยข่อยสะออนลูกสาวเด้ พี่น้องเอ้ย เอฟ ซี พ่อแม่อีหลา พ่อพ่อแม่แม่อีหลานี่สะออนบ่อีหลาไปไสมื้อนี้พี่น้องเอ้ย คือโพดคือโพแท้ ดาราท่านหนึ่งพุ่นเด้นี่ คนไปท่าขนาดแค่ไปไลฟ์สดเด้นี่พี่น้องสิไปไลฟ์สดซื่อๆคนก็โอ้ย พี่น้องเอ้ย มื้อนี้อีหลาออกงานคู่กับกับพ่อโจเนาะมื้อนี้ออกงานคู่กับพ่อโจที่กาฬสินธุ์อ่า ไปไลฟ์สดอ่าสบู่มนตราที่ไอ้ช่องดำกับพ่อโจที่กาฬสินธุ์เวลาหกโมงครึ่งตามกำหนดการเนาะพี่น้อง บัดทีนี้ พออีหลาไปฮอดงานพี่น้อง วินาทีอีหลาไปฮอดงานลงรถกับพ่อโจ โอ้ย เอฟ ซี มาท่าว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งบรรยากาศ
เสืออยู่ข้างๆเด้อ จับมือเด้อผู้ใดอยากถือเลขเด้อ
ให้ภาพมันฟ้อง บ่ต้องเว้าหลาย เจ็บคอเนาะพี่น้อง ของแท้ ซุปตาร์ของแท้ บ่ต้องให้ภาพบ่ต้องเว้าหลาย มันเจ็บคอ เบิ่งเอาหมู่เจ้าเอ้ย เบิ่งเอา คนมันดัง คนมันดังอีหลี ไปไสมีแต่คนหุ้มห้อมอีหล่า เอฟ ซี ทั้งเด็กน้อยผู้ใหญ่ถ่ายรูปนำว่าซั้น หลายคัก ขออนุญาตคลิปพ่อเอกเด้อ อันนี้ บางช่วงบางตอนเห็นพ่อเอกเลาลง ข้อยสะออนข้อยก็เลยมาเว้าสะออนลูกสาวแรง ข้อยละภูมิใจนำพ่อเอกแม่หน่อย ภูมิใจนำบอสโจ พ่อโจเพิ่น ลูกสาวเพิ่นดังคัก ไปไสมีแต่คนรักคนหอม พี่น้องเอ้ย โพดแล้วโพดแล้ว อีหล่า วินาทีนี้บ่มีไผเกินอีหล่าน้อยแล้วสำหรับหมอลำ บ่ว่าสิงานมื้อนั้นก็ไปศรีสะเกษเนาะ งานกีฬา ช่วงพิธีกรเพิ่นประกาศอุ๋งอิ๋งถือป้ายนั่นพี่น้อง คน กรี๊ดสนั่น เอ้า คิดเบิ่ง โอ้ย พี่น้องฝนตก ฝนเทลงมาแล้วป๊าดเนี่ยมันของแท้เนาะบ่จกตาบ่ต้องเว้าหลายพร้อม เจ็บคอ บรรยากาศเบิ่งเอาโลดหมู่เจ้า ลูกสาวหมู่เจ้าเป็นจั่งใด สุดยอด ดีใจนำพ่อนำแม่เพิ่น ดีใจนำผู้สร้าง ผู้พาเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้าง คนเราเป็น เอฟ ซี เราเห็นเรายังเรายังดีใจเลยเอ้า ไปไส เอฟ ซี ห้อมล้อม ขอถ่ายรูป ขอจับมือ โอ้ย จักแม่นดี จักแม่นเห็นแล้วข้อยก็ เนาะ จักสิว่าจั่งใดดอก ดีใจแหม เราเป็น เอฟ ซี เรายังดีใจเลย ได้มาเว้าข่าวอีหล่า ได้มาเว้าข่าวไอ้สาวน้อย คือเราเป็น เอฟ ซี เพิ่นเนาะ ได้มาเว้าข่าวแล้วรู้สึกดี แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเลยเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคน ทั้งคนที่ทั้งติดตามแล้ว แล้วก็ผู้ใดทั้งบ่ทันได้ติดตามก็ขอขอบคุณ ขอบคุณ ณ ไว้ ณ คลิปคลิปนี้เลยค่ะ ขอขอบคุณหลาย ๆ ที่แบบว่า อ่า เข้ามาเบิ่งให้ เข้ามากดติดตามให้ ถ้าไผบ่ทันกดติดตามก็ฝากเนื้อฝากตัวนำแหน่เด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี อีหล่า เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง ดีใจหลายพี่น้อง บ่เคยคิดว่าสิมีคนติดตามเจ้าของปานนี้ ญ้อนหยังว่าติ ญ้อนเว้าถึงลูกสาวเพิ่นตั่ว เพิ่นเลยมาติดตาม เพิ่นเลยมาเบิ่งคลิปให้ แม่นบ่ อืม อีหล่าน้อยนี่ สุดยอด จักสิเว้าหยังดอกพี่น้อง มันได้เห็นส่ำนี้ก็มาให้ผู้สู่พี่สู่น้องฟัง จั่งซี้ล่ะมันก็เป็นไปตามที่เราเห็น เราเห็นแล้วเราก็บ่อยากเก็บไว้ผู้เดียว ลางคนอาจสิบ่ทันเห็นแบบบ่อยากเบิ่งนี่แหละก็คือเอามาให้เบิ่งบางช่วงบางตอน ให้ได้เบิ่ง โอ้ ลูกสาวไปไสน้อมื้อนี้เฮ็ดงานอิหยัง มื้อนี้เพิ่นไปออกงานกับพ่อเพิ่น ไปไลฟ์สดอยู่ ตอตอ ไอ้สบู่มนตราอยู่ไอ้กาฬสินธุ์พี่น้อง คน เอฟ ซี ไปขนาดไปไลฟ์สดซื่อๆคนยังไปท่าปานนั้น เอ้า พวกเจ้าเบิ่ง ดังบ่ดังเบิ่งเอาเนาะ <laughs> บ่ เอาส่ำนี้แหละพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ เดี๋ยวไผบ่ทันติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดติดตามไว้ให้ด้วย แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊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 งไปด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ